สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเป็นการทำนายดวงนะครับของชาวลัคนากุมราศีกุมเนาะให้ผลในช่วงของเดือนของทั้งปี 2566 เลยนะครับ ก็คือโดยตั้งใจทำให้ทั้งปีเนาะเป็น guideline คร่าวๆนะครับ ก่อนที่เราจะไปเจาะรายเดือนกันเนาะก็ของเดือนมกราอาจจะไม่ได้ทำเนาะเพราะว่าอาจจะมาช้าไปนิดนึงอาจจะไปเริ่มที่กุมภาเลยนะครับ ซึ่งปีที่แล้วก็เริ่มที่กุมภาเหมือนกันนะครับ ตอนเปิดช่อง นะครับ ก็แต่ยังไงก็ตามก็ฝากติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับโดด้วยเนาะเป็นกำลังใจให้กับโดด้วย แล้วก็ฝาก Facebook Page นะครับ ชื่อเดียวกับช่องเลย D.O.Activity นะครับ จะได้ไม่พลาด Content อื่นๆ ที่จะตามมาจากช่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Vlog พีอากาศดวงรายไตรมาสดวงรายเดือนดวงรายสัปดาห์นะครับ ที่ทำให้กับทุกท่านอยู่แล้วเป็นประจำนะครับ ก็โดเปิดให้เป็นไกด์นะครับทั้ง12 ใบเนาะนะครับ แล้วก็ขยายในจุดที่ จะเน้นให้กับทุกท่านนะครับ เริ่มจาก ครึ่งปีแรกก่อนนะสำหรับชาวกุมนะครับ สำหรับชาวกุมนี้ต้องบอกก่อนว่าเอาภาพรวมก่อนภาพรวมก็ถามว่าเป็นปีแห่งการที่ เหมือนต้องแตกหักอะไรบางอย่างก่อนนะถึงจะได้ดี <laughs> ต้องบอกแบบนี้เลยนะเหมือนแตกหักเหมือนจุดที่สุดแหละ ของชาวกุมแล้วอะถึงจะได้ดี มันเหมือนกับว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงเยอะพอสมควรเปลี่ยนแปลง เยอะมาก <laughs> ใช้คำนี้เลยแต่ปรากฏว่าเปลี่ยนแล้วได้อะไรบ้าง 1. บางคนมีเรื่องการซื้อบ้านใหม่ ที่ดินใหม่ซื้อบ้านใหม่ มี ยกย้ายถิ่นฐานมี ที่อยู่อาศัยอาจจะไม่ได้อยู่จุดเดิมละ ประมาณนั้นนะครับ บางคนมีเรื่องของธุรกิจใหม่ๆความรักก็ดีมากด้วย อย่าว่าขยายกันนะ เริ่มจากครึ่งปีแรกก่อน ครึ่งปีแรก อย่างที่บอกครับมันต้องแตกหักเสียหายหรืออะไรบางอย่าง บางคนนะมันเป็นในเรื่องของการเป็นการอาจจะไม่ได้ซื้อบ้านใหม่หรอกอาจจะเป็นลักษณะของการรีโนเวทบ้านเนาะอาจจะเริ่มไว้ตั้งแต่เดือนกุมภาเลยจริงๆเหมือนราศีมังกรเลยก็คืออาจจะต้องเริ่มอะไรตั้งแต่ช่วงเดือนกุมภาแต่ของเขามันเป็นในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงแต่ในขณะเดียวกันทำไมถึงอาจชาวกุมว่ามันเป็นในเรื่องของการที่ ต้องพังก่อนThe Devil เรียกว่าครอบเลยคือน่าจะช่วงแรกๆคือน่าจะแบบจับพลัดจับผลูอะไรได้ยากมากพอสมควรในช่วงต้นปีเนาะ โดยเฉพาะช่วงไตรมาสแรกมีในเรื่องของการเงินด้วยนะที่กำลังจะบอกคือมีในเรื่องของการเงิน ข้อดีอย่างหนึ่งของชาวกุมเนาะในช่วงของ ทั้งปี66คือ ถ้า ได้คนรักที่ดีต้องบอกก่อนนะว่าถ้าได้คนรักที่ดีคนรักค่อนข้างส่งเสริมในเรื่องของการก่อร่างสร้างตัวช่วยเหลือในเรื่องของการเงินแต่ถ้าได้คนรักไม่ดีบอกเลยว่าก็พังได้เหมือนกันในเรื่องของการเงิน แต่กำลังจะบอกว่าในเรื่องของความรักค่อนข้างดีนะครับปีนี้ก็เลยหลายๆคู่ดูว่าไม่ค่อยน่าห่วงไม่ค่อยน่าห่วงเหมือนยังไปกันได้เรื่อยๆแม้ว่าจะมีปัญหากันก็เหมือนจะทำให้ดีขึ้นด้วยนะเรื่องของเรื่อง แต่ถ้ามีการเอาพูดตรงๆมีการเปลี่ยนแฟนก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะ ซึ่งถามว่า เสน่ห์ก็แรงด้วยสิสำหรับคนโสดเนาะในช่วง ทั้งปีอะแต่ถามว่าในช่วงครึ่งปีแรกอะมีในเรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์ไหม commitment ไหมก็ต้องบอกว่ายังส่วนใหญ่จะไป ครึ่งปีหลังแล้วนะครับแต่ช่วงครึ่งปีแรกบอกเลยว่าหนักหนักเหมือนกันสำหรับชาวกุมเนาะ ครึ่งปีแรกในเรื่องของ การงานก่อนนะ ในเรื่องของการงานนี่ต้องบอกก่อนว่าชาวกุมอ่ะบางคน ถูกให้ออกจากงาน บางคนพูดตรงๆอยู่กับธุรกิจสีดำหรือสีเทาเรื่องแดงนะครับ เพราะฉะนั้นเลี่ยงได้ต้องเลี่ยง save ตัวเองได้คือ save บอกเลยว่าเรื่องแดงไม่แน่ แล้วบางทีผู้ใหญ่ไม่ค่อย support ด้วยเรื่องของเรื่อง โดยเฉพาะช่วงต้นปีนะครับ ถ้าไม่พัวพันกับเรื่องสิ่งนี้ก็ต้องบอกว่ามันมีความหนักอกหนักใจเนาะในเรื่องของจุดยืนที่เป็นอยู่ไม่ว่าจะแบบ ด้วยภาระความรับผิดชอบหรืออะไรก็ตามมันกำลังเขาเรียกว่าอะไรค่อยๆก่อตัวเนาะ ทำอะไรไว้จะได้อย่างนั้นต้องบอกแบบนี้ แต่ในขณะเดียวกันดูกลับ มองในอีกมุมหนึ่งสำหรับชาวกุมเนาะ ในเรื่องอะไรในเรื่องของการเงิน จริงอยู่ทุกคนอะพอทำงานมันก็นะ เงินคืองานงานคือเงินอะประมาณนั้น ซึ่งถามว่า ถ้าเป็นคนที่แบบ ตรงมาเลยเนาะไม่ได้ทำอะไรใต้ฟูกต้องใช้คำนี้ถ้าไม่ได้ทำอะไรใต้ฟูกโดกับมองว่าสิ่งหนึ่งที่ต้องระวังก่อนเลยนะสิ่งหนึ่งที่ต้องระวังคือ อย่างแรกก่อนเลยคือบางทีอ่ะผู้ร่วมงาน ปัญหาอุปสรรคส่วนใหญ่มันมาจากบุตรบริวารเนี่ยครับ ปีเตอร์สันแต่มันอยู่ใน ส่วนของปัญหา ต้องบอกก่อนว่าอยู่ในส่วนของปัญหาเพราะฉะนั้นบุตรบริวารค่อนข้างสร้างความหนักอกหนักใจ ดิวช้านะมันไม่เท่าไหร่ แต่บางทีเขาสร้างปัญหาไว้ให้ด้วยอันนี้ต้องระวังนะครับ ซึ่งกว่าจะแก้ปัญหาตรงจุดนั้นได้ นานมาก นานมาก แล้วบางทีอ่ะมันมีความวิตกกังวลในหลายๆเรื่องนะครับมาตั้งแต่แรกแล้วด้วยอย่างที่บอกว่าบางคนเขาอยู่เขาก็ช่วยบางคนเขาอยู่เขาก็สร้างปัญหาให้กับคุณ สำหรับชาวกุม ในแง่ดีคือ ยกไปที่ฟรีแลนซ์ก่อนนะ ในแง่ดีของครึ่งปีแรกคือยกไปที่ฟรีแลนซ์ก่อนนะ คนที่ทำงานฟรีแลนซ์การเงินคือดีมากเข้ามาหลายๆทางมากหรือคนที่ทำงานหลักอยู่แล้วก็มีงานเสริมอยู่เรื่องการเงินคุณไม่แผ่วเลยครับในเรื่องนี้แล้วมันมีในเรื่องของการที่ดีลในเรื่องของการทำธุรกิจใหม่ด้วย แต่เหมือนกับว่า บางคนอ่ะอยากจะเป็นแบบ ฉันเป็น CEO อะไรอย่างเงี้ยเข้าใจใช่ปะ มันก็จะเป็นลักษณะของการที่บางทีก็คือ เหมือนค่อยๆเก็บเหมือนกันค่อยๆเก็บเกี่ยวไปนะครับซึ่งถามว่าทำได้ไหมคิดว่าน่าจะได้เริ่มปีนี้แหละซึ่งอาจจะเป็นช่วงกลางปีไปแล้วนะครับต้องบอกกันเลยคุณจะได้ partner หุ้นส่วนที่ค่อนข้างดีนะครับเหมือนวางแผนต่อในครึ่งปีหลังได้ยาวๆเพราะครึ่งปีหลังบอกเลยว่า เอาบอกตรงๆมีแต่ไพ่ใบใหญ่ๆอย่างนั้นเลยนะครับ การเปลี่ยนแปลงอีกรอบนะ แต่ว่าเปลี่ยนแล้วดีอ่ะเปลี่ยนแล้วดีเลย ดีผิดหูผิดตาเลยแหละ แต่ฮาราเฟนก็มา ครึ่งปีแรกจากที่ผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ค่อยอะไรเลยนะครับกลายเป็นว่าครึ่งปีหลังพลิกเลยนะ พลิกจากการที่แบบ บางคนน่ะถ้าครึ่งปีแรกรู้สึกว่ายังไม่ได้ยังเริ่มอะไรไม่ได้นะครับเริ่มตั้งแต่กลางปีก็คือมิถุนาต่อเข้ากรกฎายาวไปจนถึงธันวาเลยนะครับในเรื่องของการงานการเงินเนาะถ้าจะเริ่มลงทุนหรือเริ่มหางานหรือเริ่มอะไรก็ตามเริ่มได้ตั้งแต่กลางปีต่อเข้าไปได้เลยนะครับ ซึ่งถามว่ามีจุดที่ สะดุดไหมก็มีเหมือนกันในบางช่วงบางจุดอย่างที่บอกมีไพ่เดทซึ่งอันนี้น่าจะเป็นช่วงสิงหา ต้องบอกแบบนี้เนาะ ในช่วง 3 เดือนสุดท้าย3 เดือนสุดท้ายเรื่องการงานการเงินจริงๆอ่ะไม่ค่อยน่าห่วงผู้ใหญ่กลับมาดีขึ้นมากนะครับเราค่อนข้าง บางคนอ่ะมันเหมือนกับว่า ผู้ใหญ่เขา อาจจะ เห็นความสามารถคุณแล้วมันเหมือนกับว่าก็จะให้ผลตอบแทนคุณบาง <laughs> ทีมันจะเป็นในเรื่องของการที่อ่ะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งปรับเงินเดือนปรับตำแหน่งให้อะไรเงี้ยมี คิดว่าน่าจะมีในช่วงถ้าไม่ใช่ช่วง กันยา ก็คือจะเป็นช่วง3 เดือนสุดท้ายนี่แหละนะครับ ถึงได้บอกครึ่งปีหลังอ่ะมีช่วงจุดพีคจุดแบบที่สุด ในหลายๆเรื่องมาก คนที่ทำเป็นฟรีแลนซ์ก็บอกเลยว่า หรือคนที่มีอาชีพหลักแล้วก็มีอาชีพเสริมบอกเลยว่าคุณไม่อับจนอะในช่วงครึ่งปีหลังคือเป็นปีครึ่งปีหลังเป็นปีแห่งการที่ถ้าครึ่งปีแรกหว่านผลอะไรไว้ครึ่งปีหลังคุณได้กลับมาเท่านั้นเลยคือทำเท่าไหร่ได้เท่านั้นเลยซึ่งถามว่าดีมากๆมันจะสตาร์ทไปแต่กันยายาวๆเลยนะครับจนถึงธันวา สิ่งที่ต้องระวังในช่วงครึ่งปีหลังมีไหม ส่วนใหญ่มันเป็นในเรื่องของนั่นแหละ บุตรบริวารยังสร้างปัญหาให้คุณอยู่ที่กำลังจะบอกคือบุตรบริวารยังสร้างปัญหาให้คุณอยู่ แต่ถ้าเป็น connection ใหม่ๆอ่ะโดไม่ค่อยห่วงเป็นข้อดีซะอีก ซึ่งมาตั้งแต่ครึ่งปีหลังต้นครึ่งปีหลังละก็คือตั้งแต่กรกฎามาเลย ประมาณนั้น นะครับ ในเรื่องของงานบางคนก็บอกเลยว่า ถ้าเปลี่ยนงานถามว่าเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนได้หรือบางคนอะเปลี่ยนได้แต่บอกตรงๆนะกว่าจะจับจุดได้ก็คือครึ่งปีหลังไปแล้วมันก็เป็นความอึดอัดเนาะอาจจะด้วยการที่แบบอย่างที่บอกว่า ผู้ใหญ่อะไม่ค่อย support ตั้งแต่ครึ่งปีแรกด้วยส่วนหนึ่งมันมาจากการที่บางทีอะเรามีความรู้สึกว่าใจเราไปนานแล้วนะแต่มันเหมือนกับว่า หลายๆอย่างมันทำให้เรายังออกไปไม่ได้จากจุดนี้ในเรื่องของงานนะ ถามว่ามีการที่วางแผนชีวิตตัวเองในเรื่องของการขยับขยายไปต่อที่อื่นแล้วไหมมีนะครับซึ่งคิดว่าน่ากว่าจะลงตัวก็น่าจะเป็นครึ่งปีหลังไปแล้วในเรื่องของงาน นะครับในเรื่องของเงินพอขยายออกมาเนาะ ส่วนใหญ่อะมันมาจากการที่บางทีอะอาจจะเผื่อเวลาให้ตัวเองอะไปกับการเฉลิมฉลองเพราะฉะนั้นเสียตังค์ไปกับงานเฉลิมฉลองกับคนอื่นเยอะ อาจจะเป็นงานมงคลสมหรือเป็นตัวของตัวคุณเองด้วยนะบางคนอะมีในเรื่องของการมงคลสมรสแต่งงานนะครับก็อาจจะเสียตังค์ไปจุดนี้บางคนเสียตังค์ไปกับการ พัฒนาตัวเอง บางคนมีเรื่องของการเรียนต่อด้วยอันนี้ลืมบอกนะครับคิดว่า อาจจะ หรือเป็นการย้ายถิ่นฐานด้วยนะครับ คิดว่าครึ่งปีหลังหมดเลยที่จะเห็นแต่ที่เห็นจากหน้าไพ่เนาะขอโทษทีที่เห็นจากหน้าไพ่แต่ถ้าเรื่องเรียนจะเด่นในช่วง คิดว่าน่าจะเป็นช่วงสรุปส่งท้ายปีก็คือช่วงธันวาไปแล้วอาจจะเป็นการวางแผนเรียนต่อในปี67ปีถัดไปเนาะ แต่ปีนี้ยังไม่ได้ข้อสรุปเพราะว่ามันเหมือนว่าเปลี่ยนแปลงมาแล้วหรือบางคนอาจจะมีการแบบแผนไว้ก่อนอันเนี้ย ในเรื่องของการโยกย้ายถิ่นฐานย้ายที่อยู่อาศัยก็ต้องบอกว่าย้ายมาตั้งแต่ช่วงครึ่งปีเข้าครึ่งปีหลังก็คือทำเตรียมเรื่องของการย้ายถิ่นฐานเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ค่อนข้างโอเคนะครับค่อนข้างโอเคนะครับในเรื่องของการเรียนค่อนข้างดีมากๆเลย ในเรื่องของความรักเนาะ อยากอ่านภาพรวมจังเลย <laughs> เพราะอย่างที่บอกเกริ่นไว้ตั้งแต่ต้นนะครับว่าถ้าได้คนรักดีเขาส่งเสริมเรื่องการงานการเงินคุณด้วย บางคนมีเรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์บางคนมีเรื่องของมั่นหมายแต่งงาน สูงมากบอกเลยว่าสูงมาก นะครับบางคนนี่อยากสร้างครอบครัวมีบุตรมีลูกเพิ่มมีได้เลยนะครับในช่วงปีหน้าปี2566นะครับ แต่ถ้าจะดีสุดก็คือครึ่งปีหลังไปแล้วนะครึ่งปีแรกอาจจะเหนื่อยหน่อย นะครับ ซึ่งถามว่าครอบครัวจะค่อนข้างอันนี้มากขึ้นอ่ะ สำหรับคนโสดนี้ต้องบอกก่อนว่าคนโสดเนาะ คนโสดคิดว่าคนจะมีคนเข้ามาจีบคุณแหละ ซึ่งก็ถามว่าก็จะเป็นช่วงครึ่งปีหลังมี2ช่วงนะก็คือช่วงกรกฎาเลยกับช่วง กันยาเสน่ห์แรงมากอะบอกแค่นี้กันยาเสน่ห์แรงมาก ถ้ามาช่วงมิถุนาอาจจะต้องระวังหน่อย <laughs> เป็นดาบสองคมเหมือนกันนะก็คือว่า คนมีเจ้าของแล้วเนาะอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมี นอกนั้นเหรอ ช่วงไหนอีก ไตรมาสที่3อะเรื่องความรักก็คือโอเคบางคนมีสายฝอด้วยนะ อันนี้ต้องบอกก่อนเลย 3 เดือนสุดท้ายมีไหม อาจจะมีเข้ามาบ้าง อาจจะเป็นการส่อง อาจจะเป็นการส่องไปไกลๆกัน ไม่ได้แสดงตัวตนอะไรมาก แต่ถ้าจะชัดมากก็คือจะมาตั้งแต่กรกฎาถึงกันยาเนาะประมาณนี้นะครับอ่ะไพ่ออราเคิลเนาะ4ใบนะครับ อยากบอกอะไรชาวกุมภ์บ้าง Gratitude and appreciation นะครับ Gratitude and appreciation นะครับ เป็นในเรื่องของการที่บางทีอ่ะ หลายๆคนเนาะ เรากตัญญูได้เท่าที่กตัญญูไหวนะ แม้กระทั่งผู้คนที่ให้โอกาสเราอะไรก็ตามเนาะ เพราะอย่างที่บอกว่าผู้ใหญ่บางคนไม่ได้ support คุณตั้งแต่แรก ไม่ควรเอามาเป็น สารตั้งต้น ถ้าเขาไม่ได้ support เราอะไรมาตั้งแต่แรก ไม่ควรเอามาเป็นที่ใส่ใจของคุณอะ คนไหน support คุณคุณดีกับเขากลับได้เลยครับเต็มที่ เพราะหลังจากนั้นเขาจะให้คุณ แต่ถ้าเขาไม่ได้ support อะไรเราแล้วจะมานู่นนั่นนี่โดกลับมองว่ามันเป็นเรื่องของ benefit ที่บางทีเขาก็อยากได้อะไรบางอย่างจากตัวเราไปนะครับ ประมาณ culmination of vision ทุกอย่างมันเริ่มจากการวางแผนเนาะ อย่างที่บอกครึ่งปีแรกกันเหนื่อยหนัก เพราะคุณก็คือต้องวางแผนอะไรค่อนข้างนาน บางคนเนี่ยมีเรื่องบ้านมีเรื่องรถเข้ามาพัวพันด้วยนะครับ หรือที่อยู่อาศัยการโยกย้ายถิ่นฐานอะไรเงี้ย มีเข้ามาพัวพันด้วย เพราะฉะนั้นการวางแผนเป็นสิ่งสำคัญนะ อยากให้วางแผนกันหน่อยนะครับ assurance ประเมินถึงข้อดีข้อเสียของการใช้ชีวิตตลอดทั้งปีนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกว่า ค่อนข้างเสี่ยงเลยแหละในช่วงต้นปีเนาะ ประเมินความเสี่ยงไว้ให้ดีนะครับ เพราะว่า ถ้าเราเสียรู้เขาเนี่ยมันไปแล้วไปเลยไง แล้ว บางคนนะเป็นเรื่องก้อนแบบเป็นหนี้ก้อนโตเลยอ่ะ อันนี้ต้องบอกตรงๆนะครับ Make a decision นะครับ ถ้าเลือกไว้ดีอะครับ ผลที่ตอบแทนได้ผลที่จะได้รับคือก็ทั้งปีเหมือนกัน ถ้าเลือกไว้ตั้งแต่ช่วงครึ่งปีแรกอะเนาะ เลือกไว้ดีคุณก็จะได้ตามนั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเลือกไว้ ไม่ได้มีเป็นหลักเป็นฐานเป็นอะไรไว้เลยอะ ก็ตามนั้น <laughs> ตามนั้นเลยนะครับ เลือกดีๆไว้แล้วกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ ชาวกุมภ์นะครับ มีความสุขมากๆนะ โชคดีในเรื่อง การใช้ชีวิตตลอดทั้งปีนะครับ มีความสุขมากๆ สวัสดีปีใหม่นะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรง เดินทางไปไหนตลอดปลอดภัยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ครับโดด้วย เป็นกำลังใจกับโดด้วย แล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ